ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมบ่าวอ่อนคนโก พาพี่น้องมาเบิ่งปลูกไผ่ มาปลูกไผ่คือเก่าล่ะ เป็นมื้อที่สองนะครับเนาะ มื้อนี้กำลังลำเลียงลงไปอยู่ กำลังลำเลียงลงไปอยู่นะครับ ทีมงานของเฮา ทีมงานคนสร้างฝัน <laughs> พู้น ทางพู้นก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะ ทีมงานคนสร้างฝันนะครับ เติบหนึ่งอยู่ เมื่อยอยู่ครับ นี่ก็เหลืออยู่ฝั่งด้านนี้เนาะครับเนาะ น่าจะเหลืออยู่ฝั่งด้านนี้แหละ เหลืออยู่ฝั่งด้านนี้ น่าจะได้ประมาณสัก 300 แล้วมั้ง น่าจะได้ประมาณสัก 300 หรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงที่ผมขึงเชือกไว้เนี่ย จากตรงนู้นมานี้คือ 200 แล้วล่ะ ก็รอดูนะครับพี่น้อง ค่อยติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆ